สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายน 2565 กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในเดือนกันยายนเนี่ยนะคะก็จะมีดาวย้ายนะคะก็จะมีดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ 2 กันยายน เวลา 15:33 น.ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์เช่นกันในวันที่ 2 กันยายนเหมือนกันนะคะเวลา 13:27 น.ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกัน นะคะในวันที่ 17 กันยายนเวลา 22:47 น.และก็ดาวศุกร์มีการย้ายอีกครั้งเข้าสู่ราศีกันในวันที่ 27 กันยายน ตี 3:26 น.นะคะอันนี้ก็เป็นการย้ายของดวงดาวทีนี้เรามาดูกันว่า คนลัคนาราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรนะคะคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะถือว่า จังหวะชีวิตที่ดีนะคะดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนตนุลักษ์เป็นเจ้าเรือนลัคนาเนี่ยนะคะมีความเข้มแข็งในเดือนนี้นะคะอยู่ในราศีสิงห์เลยอยู่ในเรือนเกิดเลยนะคะแล้วก็ได้ตำแหน่งเกษตรนะคะก็ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีมีพลังชีวิต ขับเคลื่อนชีวิตไปได้ดีนะคะจะทำอะไรเกิดความราบรื่นเกิดความสำเร็จ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะเพราะว่า เจ้าชะตามีพลังชีวิตที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งนั่นเองนะคะทีนี้ เรามาดูดาวที่มาร่วมกลุ่มนะคะดาวที่มาร่วมกลุ่มก็จะมีดาวพุธและก็ดาวศุกร์ดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ แล้วเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ มีเงินทองเขาเรียกว่าพบเงินทองเนี่ยเข้ามาหาตัวเองทำอะไรก็เกิดรายได้เกิดลาภผลนะคะเพราะว่าเป็นภพลาภะด้วยนะคะเป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยและดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยก็เป็นดาวคู่สติปัญญาก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยทำอะไรสำเร็จได้ง่ายนะคะแล้วก็ปลอดโปร่งพูดจาอะไรก็มีคน เหมือนกับว่าเชื่อถือ มีเครดิตเพราะว่าคำพูดคำจาเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ค่อนข้างจะดี ที่ดาวอาทิตย์กับดาวพุธมากลุ่มกันทีนี้มีดาวศุกร์ นะคะดาวศุกร์เข้ามาร่วมกลุ่มด้วยดาวศุกร์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ นะคะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะเพราะฉะนั้นงานก็เข้ามาอยู่กับตัวด้วยเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็จะมีทั้งงานมีทั้งเงินมีทั้งรายได้นะคะแต่ว่านะคะดาวพุธเนี่ยนะคะเขาโคจรพักองศาอยู่นะคะโคจรพักองศาอยู่แล้วจะเดินปกติในวันที่16นะคะวันที่16กันยายนเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น วันที่16กันยายนเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยนะคะดาวพุธก็จะเหมือนกับว่า ให้ เขาเรียกว่าดาวพุธจะให้กำลังที่ดี เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็จะประสบความสำเร็จเรื่องลาภผลเรื่องเงินทองได้ดีด้วยนะคะถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลัคนาจะย้ายในวันที่17เข้าไปสู่ภพกระดุมพระ แต่อาทิตย์เข้าสู่เรือนพุธเรือนกระดุมพระ กระดุมพระเข้าอยู่ในเรือนลัคนานะคะ เป็นการแลกเรือนกันสลับเรือนกันเนี่ยนะคะก็ส่งผลให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จเรื่องการเงินอย่างดีด้วย แล้วอีกทั้งดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะเล็งกับดาวพฤหัสนะคะหลังวันที่17ไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรนะคะดาวคู่มิตรที่เล็งลัคนาเนี่ยนะคะก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ก็จะได้ ลาภผลได้โชคลาภอะไรที่เกี่ยวกับการเงินได้ด้วยมีคนคอยเกื้อหนุนสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้ด้วยนะคะถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีเลยสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการงาน ดาวการงานคือดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรทับลัคนาเจ้าชะตาเนี่ยนะคะมีความมุ่งมั่นมีความสนใจมีความฝักใฝ่ในการทำงานแน่นอนงานเข้ามาถึงตัวงานก็จะเยอะงานก็จะมากและงานก็เกิดความสำเร็จได้นะคะเพราะดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวคู่สมผลนะคะส่งผลให้การงานราบรื่นประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างดีนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีแต่เรือนการงานเนี่ยนะคะจะมีดาวอังคารกับดาวมฤตยูก็อาจจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงมีความผันผวนบ้างมีความเหน็ดเหนื่อยบ้างนะคะเพราะว่าอังคารดวงนี้ มาจากเรือนสุภะ คือความสำเร็จความสุขแต่ว่าได้ตำแหน่งเป็นประและตำแหน่งราชาโชคก็อาจจะมีปัญหาบ้างมีอุปสรรคบ้างติดขัดบ้างแต่โดยรวมแล้วก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะไม่ต้องกังวลมากเพราะว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่แล้วก็กลุ่มลัคนาด้วยนะคะอันนี้ถือว่าโชคดีแล้วนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงิน การเงินก็เหมือนที่บอกก็คือดาวพุธ เข้ามากลุ่มลัคนะคะแต่ว่าโคจรพักองศาอยู่แต่แลกเรือนกันหลังวันที่17ไปเนี่ยนะคะดาวพุธกับดาวอาทิตย์แลกเรือนกันส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีรายได้มีรายรับแน่นอนแล้วดาวพุธเริ่มเดินเป็นปกติตั้งแต่วันที่16กันยายนไปเนี่ยเพราะฉะนั้นหลังวันที่16กันยายนไปการเงินเนี่ยจะเห็นได้ชัด จะดีขึ้นจะฟื้นตัวได้อย่างดีนะคะคาดหวังหรือรอคอยอะไรที่เกี่ยวกับ การเงินจะเกิดความสมหวังเกิดความสำเร็จนั่นเองค่ะอันนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี ทีนี้เรื่องความรักล่ะ ความรักของคนลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างไร ดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวราหูนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนราศีกุม เข้าไปอยู่ในภพสุภะนะคะ โดยรวมแล้วความรักโชคดีนะคะ เพราะว่าอยู่ในตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะ ประสบความสำเร็จในด้านความรัก มีคนคอยเกื้อหนุน มีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะคะ คนที่เป็นโสดก็มีโอกาสที่จะพบรักพบอะไรได้ด้วยนะคะ หรือว่าสละโสดได้นะคะ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นดาวศุกร์กุมรักด้วยนะคะ ดาวศุกร์ดาวแห่งความรัก ดาวแห่งความสุขความสมหวัง แล้วยังเป็นดาวที่ ส่งเสริม ด้านความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะคะ มากุมลัคนาก็เป็นจังหวะชีวิตที่เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ อาจจะมีความสุขความสมหวังเกี่ยวกับเรื่องความรักได้ดีมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนที่มีคู่ครองคนรักแล้ว ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่เจ้าชะตามีเสน่ห์ มีเขาเรียกว่า มีคนเมตตา มีคนรักใคร่เนี่ยนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ความรักดีขึ้นแน่นอนค่ะ อันนี้ก็เป็นดวงชะตาโดยรวมของคนลัคนาราศีสิงห์ สรุปก็คือทั้งตัวตนของเจ้าชะตามีพละกำลังมีไฟในการขับเคลื่อนชีวิตได้ดี การเงินเจ้าชะตาก็ดีขึ้น เห็นได้ชัดโดยเฉพาะหลังวันที่ 17 ไปนะคะ ก็คือหลัง 16 ไปก็เริ่มดีละ ตั้งแต่ดาวพุธโคจรปกตินะคะ 16 กันยาไปก็ดีขึ้น ด้านการงานก็เช่นกัน การงานเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดี ดาวการงานหล่นทับตัวค่ะ ทั้งการเงินการงาน แล้วก็ดีขึ้นชัดๆหรือว่าดีขึ้นชัดเจนก็หลังวันที่ 16 ไปเช่นกัน เพราะว่าดาวพุธก็จะคอยส่งเสริมให้ทั้งดาวศุกร์และก็ดาวอาทิตย์นะคะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยเมื่อโคจรปกติแล้วก็ส่งผลนะคะส่งผลดีให้นะคะ ก็เสริมกันเข้าไปอีกเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าดีขึ้นแน่นอนนะคะ การเงินการงานความรักดีหมดเลยนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ ก็หวังว่า คนราศีสิงห์ก็ประสบความสำเร็จในชีวิตในช่วงเดือนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสติใช้ชีวิตอย่าประมาทรอบคอบก็จะปลอดภัย ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ